เพื่อนนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ ก็ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ท่านผู้ชมที่ติดตามกันใหม่ๆนะครับ มองไม่เห็นคลิปนะครับว่าผมได้แนะนำพวกหม้อแปลงหรืออะไรต่างๆในการสร้างแอมป์หลอดเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้ว1คลิปนะครับแต่ว่ามันจะเป็นคลิปยาวๆเป็นอะไรทุกส่วนนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเฉพาะหม้อแปลงเลยนะครับเพื่อนนะเจาะทีละอย่างเลยนะครับ หม้อแปลงนะครับก็จะประกอบไปด้วยหม้อแปลง output นะครับ หม้อแปลง output ก็จะมี2ลูกนะเพื่อนนะ channel ซ้ายกับ channel ขวานะครับทำหน้าที่ขยายสัญญาณออกลำโพงนะครับเพื่อนๆนะ แอมป์หลอดจะต้องมีหม้อแปลง output นะครับ แล้วก็หม้อแปลงไฟนะครับเป็นหม้อแปลง power นะเพื่อนๆนะ หม้อแปลงไฟก็คือทำหน้าที่จ่ายไฟต่างๆนะครับก็จะเป็นพวกไฟสูงไฟจุดไส้หลอดนะครับ ไฟสูงไฟจุดไส้หลอดนะครับ ก็จะใช้แอมป์หลอด1ตัวใช้1ลูกนะครับ แล้วก็จะเป็นหม้อแปลงโช๊คนะครับเพื่อน หม้อแปลงโช๊คก็คือ เป็น L นี่แหละครับนะ หน่วยเป็นเฮนรี่นะครับเพื่อนนะ L นะครับหน่วยเป็นเฮนรี่นะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะอยู่ที่ประมาณ4เฮนรี่ถึง5เฮนรี่ประมาณนี้นะครับนะ ส่วนกระแสก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้หลอดเบอร์อะไรนะครับ ในรูปเป็น EL84 นะครับก็จะใช้กระแสอยู่ที่ประมาณ100มิลลิแอมป์นะครับ สำหรับตัวโช๊คนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อน ทีนี้ นะครับ ตัวนี้มันเป็น monoblock นะเพื่อนนะ เราตีซะว่า ฝั่งนี้ครับ เป็น สเตอริโอแล้วกันนะครับนะโอเค เจ้าแรกที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นของค่าย VSS นะครับเพื่อนนะ ของพี่ วิเชษศิลป์นะครับนะ หรือแบรนด์ของเขา ชื่อว่า VSS นะครับเพื่อนๆนะ เจ้านี้ผม จะสั่งพันประจำนะครับสั่งพันประจำ ระยะเวลาในการพันก็จะอยู่ที่ราวๆสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ ถ้าใครรีบๆเนี่ย ก็ต้องสั่งแกไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะทำการจองคิวนะครับ ถ้าเราขอให้แกวัดสเปคให้เนี่ยแกก็จะวัดสเปคให้นะครับ การตอบสนองความถี่นะครับ Frequency Response นะครับของตัว Output ที่เราจะใช้กับหลอดเบอร์นั้นๆนะครับนะครับ ก็สเปคค่อนข้าง ที่จะครอบคลุมในย่านเสียงนะครับย่านความถี่เสียงเลยนะเพื่อนๆนะครับจะเป็นหม้อแปลง ส่วนใหญ่ในเฟซแกเนี่ยก็จะเป็นการ test นะครับนะ เพื่อสร้างความเชื่อถือนะครับให้กับลูกค้านะครับ C core R core แกรับพันหมดนะครับ C core R core รับพันหมดนะครับ จะเป็นหม้อแอมป์หลอดหรือ Solid State นะครับ MIC แกก็รับทำนะครับแต่ แกน่าจะถนัด ตัว แอมป์หลอดนะครับ เป็นคนเล่นหลอดยุคแรกๆนะครับ หลังจากที่ได้คุยกับแกเนี่ยประสบการณ์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับรู้ว่า หลอดไหนตอบสนองความถี่ยังไงจะต้องพันหม้อแปลงยังไงนะครับ หัวใจหลัก ของแอมป์หลอดก็คือหม้อ Output Transformer นะครับเพื่อนนะ เวลาคนเอาหม้อนอกมาลงขายเนี่ยก็โอ้โหแย่งกันให้ควักเลยครับ แทงโก้อย่างเงี้ยครับนะ แต่มีผมคนหนึ่งแหละผมไม่มีปัญญาซื้อนะครับเพื่อนนะ นะครับหม้อก็จะมีหลายแบบนะเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าอย่างนี้นะครับ มีฝาครอบนะครับ มีทุกอย่างนะครับ เจ้าที่สองนะครับก็ คุณภาพนะครับสำหรับหม้อเจ้านี้นะครับค่าย Create House นะครับ แบรนด์นะครับแบรนด์ Create House นะครับ Create House นะครับ แกก็จะพันหม้อแปลง C core R core รับพันหมดนะครับ รับพันหมดเหมือนกันนะครับ มีการอโนไดซ์นะครับ ชุบ ตัวทองแดงนะครับที่วัสดุฝาครอบก็มีครับ ก็จะมีหม้อแปลงเทอรอยก็รับซ่อมนะครับหม้อแปลงเทอรอยแบบนี้เขาเรียกว่าจะ หม้อแปลงแบบสายรัดนะครับแล้วก็ ฝาครอบตั้งเตี้ยฝาครอบตั้งสูงนะครับ ทุกแบบนะครับก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละครับสำหรับตัวหม้อแปลงนะครับแกมี part ขายด้วยนะครับเพื่อนนะ part แอมป์หลอดนะครับ มีหลอดบางเบอร์ด้วยนะครับ สามารถสอบถามที่แกได้นะครับ แกชื่อพี่เล็กนะแกชื่อพี่เล็ก หลอดแกจะคุณภาพสูงนะครับ สั่งมาจากเมืองนอกแล้วก็เอามา test ด้วยเครื่องวัดหลอดนะครับนะ อันไหนเกณฑ์ดีแกก็จะเก็บไว้นะครับ นี่ครับจะเห็นว่า มีเครื่อง test หลอดนะครับ ก็จะเป็นหม้อทรงฝาครอบตั้งเตี้ยสายรัดนะครับ ก็เอาตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับนะ คือคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ยก็คือมันก็ยากจริงๆนะผมเข้าใจครับผมผ่านจุดนั้นมาก่อนนะเพื่อนผมผ่านจุดนั้นมาก่อน ทีเนี้ยผมก็จะเลยมาแนะนำเพื่อนๆนะทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนเนี่ย นะครับเพราะว่าตอนที่ผมศึกษาเนี่ย ผมใช้เวลาหลายปีนะครับเป็นปีนะครับเพื่อนนะ ผมอยากสร้างทางลัดให้เพื่อนๆแล้วกันนะต่อไปนะครับอีกเจ้าหนึ่งก็เป็นสิทธิ์ Transformer นะครับ คือผมแนะนำ3เจ้านี้นะครับส่วนเจ้าอื่นๆนะผมไม่เคยใช้บริการนะผมก็เลย ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับนะผมไม่เคยใช้บริการผมก็เลยไม่พูดถึงนะครับเพราะผมว่า ผมไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงนะเจ้าอื่นนะครับ ใครที่รู้จักเจ้าอื่นก็ลองเจ้าอื่นได้นะครับ ส่วนใครที่อยากลองเปิดใจเจ้าใหม่ก็ลองที่ผมแนะนำได้นะครับผม นะครับ สิทธิ์ Transformer นะครับเพื่อนนะเป็นโรงงานนะครับเจ้านี้ พันโชคพันคอย พัน L นะครับแกน ferrite พันทุกอย่างครับนะเป็นโรงงานนะครับ เป็นแนวออกแนวอุตสาหกรรมนี่ครับคอยครับ เอาทำ network ลำโพงหรือว่าทำแกน class D ได้หมดนะครับ นะ โอเคนะครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ3เจ้านะครับสำหรับหม้อแปลงนะ การสั่งพันหม้อแปลงผมจะเขียนสเปคไว้ในวงจรนะครับเขียนสเปคไว้ในวงจรทุกวงจรนะผมจะบอกว่าใช้ output กี่ K เท่าไหร่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ